ฉีดโบกี่วันถึงจะเริ่มตึงครับ นี่ฉีดมา 4 วันยังไม่เริ่มตึงเลยครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเคยฉีดโบครั้งแรกนะ ก็อาจจะกังวลใช่ไหมหลังฉีดไปวันหนึ่งอะเอาละส่องกระจกแล้วเอ้ยทำไมมันไม่เห็นผลทำไมมันไม่ตึงเลย ใจเย็นๆนะเพื่อนๆใจเย็นๆก่อนสำหรับมือใหม่นะ การฉีดโบเนี่ยเขาจะไม่ได้เห็นผลทันทีเขาจะต้องรอระยะเวลาให้โบเขาทำงานก่อน ซึ่งโดยทั่วไปนะก็จะเริ่มเห็นผลที่ประมาณ 1 สัปดาห์ นั่นหมายถึงว่าในคนที่ไม่ค่อยได้สังเกตหน้า ผ่านไป1 week เขาอาจจะไม่เห็นรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเลยก็เป็นได้ แล้วผลก็จะเต็มที่ที่ 2 สัปดาห์ ดังนั้นส่วนมากเนี่ยคุณหมอก็จะนัด follow เพื่อนๆที่ 2 สัปดาห์ เพื่อดูว่าริ้วรอยที่ฉีดไปเนี่ยมีตรงไหนยังเหลืออยู่ไหมใช่ปะแล้วผลลัพธ์เนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ 4-6 เดือนนะคะ 4-6 เดือน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าโดสที่คุณหมอฉีดเนี่ยมากน้อยแค่ไหน แล้วก็การใช้งานของกล้ามเนื้อของเราด้วย หลักการนะคือถ้าเกิดว่าเราใช้กล้ามเนื้อมัดนั้นเยอะริ้วรอยก็จะกลับมาเร็ว หลักการง่ายๆแค่นี้ค่ะ